ความเจ็บปวดที่สุดของการมีชีวิต ไม่ใช่การถูกคนอื่นทำร้าย แต่เป็นการไม่รู้ตัวว่าทำผิดอะไรไปบ้าง จนกระทั่งต้องให้ผลออกมาทำร้ายตัวเองเสียก่อน เรื่องร้ายๆบางเรื่องที่เกิดกับเรา บางทีก็เป็นผลมาจากการกระทำโดยไม่คิดให้รอบคอบของเราเอง การทำความผิดเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมนุษย์ ถ้าพบว่าตัวเองผิดแล้วแก้ไข และตั้งใจว่าจะไม่ทำอีกเป็นซ้ำสอง ก็น่ายกย่องนับถือ คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นความผิดนั่นแหละ มันจะเป็นบทเรียนสอนใจ ให้ตัดสินใจได้ถูกต้องขึ้น ความผิดคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป จงใช้เป็นครูเพื่อเรียนรู้ทางที่ถูก ทุกอย่างมีค่าเสมอ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ควรทำมันอีก เวลาผ่านมาแล้วผ่านเลยไป เราไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไข หรือเรียกร้องสิ่งใดให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ จงใช้ทุกนาทีในชีวิตให้คุ้มค่าและดีที่สุด เพื่อว่าในวันข้างหน้าเราไม่ต้องกลับมาย้อนคิดเสียดายกับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว